บ้านเลขที่ปัจจุบัน อันนี้ผมรู้เลยนะบ้านเลขที่ไม่เปลี่ยนตามการ ก็มีหมายเลข1 เลยนะครับก็หมายเลข3ครับ ด้านบน ตามรายชื่อนะ
มี 4/29
คุณแม่บ้านเลขที่
44/3แม่ 44 เท่าไหร่ทับ3
ผลไม้373ครับ
ที่379
ครับคุณชนิดา 374ครับ
ดีแล้ว
อาร์ตทำไมหล่อจังวันนี้
ครับ
ผู้สมัคร นายกอบต.บ้านใหม่เบอร์2นะครับซึ่งเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ ครับซึ่งผมวันนี้ผมก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ที่หมู่ที่6ตำบลบ้านใหม่นะครับบ้านศรียะคองโยงครับ
เดินทางมากับใครครับ
ก็มากับคุณแม่มากับน้องสาวนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็หมู่นี้ก็จะต้องเลือกกันที่โรงเรียน ศรียะคองโยงเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเลือกอะไร ครับ ที่ผมเนี่ยผู้สมัครเบอร์2นะครับซึ่งสมัครแล้วแล้วก็ได้เบอร์แล้วแล้วก็ จ่ายตังค่าสมัครอะไรกันเรียบร้อยตามกระบวนการแต่โดนคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ตัดสิทธิ์เพราะว่า ใช้คำว่าเคยตามมาตรา 50 วงเล็บ 10 เนี่ยซึ่งคำว่าเคยเนี่ยเขาย้อนไปใช้บังคับผมเมื่อปี 61 ที่ผมมีเรื่อง มีคดีความกับท่านศรีวราที่เป็นข่าวดังๆหน่อยนะพอจำได้นะครับนั้น ตามหลักกฎหมายเนี่ยเราก็แย้งไปที่กกต.แล้วว่าเอ๊ะมันย้อนได้เหรอเพราะว่านั่นมันเกิดขึ้นปี 61 แต่กฎหมายของพรบเลือกตั้งนายกเนี่ยมันออกปี 62 นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับท่านศิระเจนจาคะนะขอเอ่ยนามท่านนะซึ่งท่านก็โดนไปเมื่อปี 38 แล้วก็มีเรื่องราวเหล่านี้ทั่วประเทศซึ่งกกต.เนี่ยเขาก็ตัดสิทธิ์เราก็เห็นว่า ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกเราก็ร้องไปที่ศาล อุทธรณ์นะครับตามที่พรบบอกไว้แล้วพอร้องไปศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ท่านก็ไม่ลงความเห็นหรือท่านก็บอกว่า ไม่มีอำนาจตัดสินพอไม่มีอำนาจตัดสินเนี่ยเราก็เอ๊ะทำยังไงดีเราก็ไปที่ศาลปกครองศาลปกครองท่านก็บอกว่า ให้ส่ง ศาลปกครองกลางเนี่ยไม่รับพิจารณาให้ส่งไป ที่ศาลปกครองสูงสุดภายใน30วันซึ่งมันก็เลยไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งแต่ทีนี้ในความเห็นของผมเนี่ยผมลงสสมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในปี 62 พรรคเสรีรวมไทยซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราก็สมัครถูกต้องตามกระบวนการทุกอย่างจนนับคะแนนเสร็จแล้วก็เอาคะแนนเนี่ยไปรวมให้กับพรรคเสรีรวมไทยซึ่งพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยเขาก็มีแต่ปาร์ตี้ลิสต์ ซึ่งต้องใช้คะแนนของผมเนี่ยไปรวมก็ได้สสมา10คนน่าจะประมาณ 800,000 กว่าคะแนนนะครับแล้วก็อยู่ต่อมาอีก2ปีก็ไม่มีเรื่องราวใดๆนะครับเขารับรองผมมาให้ลงสสได้ทั้งที่ปี 61เนี่ยผมมีคดีนะส่วนพรบสสเนี่ยก็ออกธันวาปี 61 แล้วผมก็ลงสสปี 62 ก็ปรากฏว่าพอลงสสไปแล้วเนี่ย พระราชบัญญัติ คุณสมบัติของสสในคุณลักษณะเนี่ยก็ออกแล้วผมก็ลงสสทางกกต.ท่านเดิมนี่แหละทั้งกกต.นนท์ทั้งกกต.ใหญ่นะก็คนเดิมทั้งหมดเนี่ยก็รับรองผมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วอยู่ต่อมาอีก2ปีพอมาผมมาลงนายก อบต.ท่านบอกว่า ไม่ได้ลงไม่ได้เพราะว่าผิดตามมาตรา50วงเล็บ10อันนี้พรบนายกแต่ถ้าพรบสสเนี่ยมันเป็นน่าจะมาตรา98วงเล็บ10อะไรนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็อยู่ในระหว่างที่ ศาลพิจารณาอยู่ในระหว่างไทม์ไลน์ของศาลซึ่งยังไม่ได้ลงความเห็นอะไรเลยนะครับแต่กกต.ก็เอาชื่อผมออก นะครับไม่มีชื่อในบอร์ดซึ่งผมก็เสียเปรียบแล้วทำให้จะต้องวิ่งเรื่องเอกสารทำให้ชาวบ้านเนี่ยสำคัญผิดว่าผมเนี่ยลงไม่ได้ทีนี้ผมก็บอกชาวบ้านนะครับว่ากฎหมายเนี่ยกกต.ก็ไม่ได้เป็นใหญ่สุดนะครับในการชี้ขาดโดยกกต.เนี่ยมันไม่ที่สุดพอไปที่ศาลปุ๊บศาลบอกว่าไม่มีอำนาจตัดสินนะครับแต่ทีนี้การที่ศาลเนี่ยอำนาจศาลเนี่ยย่อมต้องใหญ่กว่าอำนาจกกต.อยู่แล้วซึ่งอำนาจกกต.มันต้องน้อยกว่าเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยจะต้องพึ่งศาลในเมื่อศาลถ้าชี้แล้วเนี่ยโอเคผมยอมรับในอำนาจศาลทีนี้ศาลยังไม่ชี้ยังคลุมเครือยังต้องไปต่อกันเนี่ยมันก็จะเป็นห้วงเวลาที่ ไม่น่าที่จะเราจะได้เปรียบ อันนี้แล้วก็กกต.ก็ประพฤติปฏิบัติเนี่ยกับผมเนี่ยโดยที่เอาเอกสารที่มาร้องผมเนี่ยนะครับเอาเอกสารเมื่อเดือนกันยา 13 กันยาเนี่ยปั๊มมาเลย 13 กันยาซึ่งมันเป็นไทม์ไลน์ของก่อนการเลือกตั้งการเลือกตั้งนี่เราประกาศให้มีไทม์ไลน์ห้วงเวลาการเลือกตั้งที่คือ 1 ตุลาถึง 28 ก็คือวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทางกกต.เนี่ย ทำหนังสือเนี่ยตามหลักการของกกต.ก็จะต้องส่งไปทั้งหมด 20 ให้กกต.ท้องถิ่นส่งอีก 14 หน่วยงานให้กกต.จังหวัดส่งปรากฏว่าผมก็ recheck ไปก็ไม่มีศาลไหนตอบมาแต่เอาหนังสือซึ่งย้อนไปเมื่อกันยาเนี่ยซึ่งเตรียมการไว้แล้วผมต้องใช้คำพูดนี้นะว่าเขาเตรียมการไว้แล้วเนี่ยมาตัดสิทธิ์ผมนะครับนี่เรื่องราวของผมทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังอยู่ ในขั้นที่อุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับวันนี้มันก็เลยห้วงเวลานั้นไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดูคะแนนดูอะไรกันว่ามันเป็นบัตรเสียเพราะว่ากกต.วันนี้จะต้องนับว่าถ้าเบอร์2ของผมเนี่ยก็เป็นบัตรเสียตามกกต.ว่านะแต่ที่ว่าอยู่ที่ว่าประชาชนว่าจะเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นที่เคลือบแคลงใจกันว่าไอ้การย้อนไปบังคับใช้กฎหมายการที่เคยลงสสมาแล้วด้วยเนี่ยกกต.รับรองแล้วเนี่ยมันถูกหรือมันผิดอย่างไรนี่ก็แต่เราก็ยอมรับอำนาจศาลนะครับว่าถ้าศาลชี้ว่าอย่างไรเนี่ยผมต้องตามนั้นแต่ผมไม่ยอมรับกกต.เพราะท่าน ก็รู้อยู่ว่ากกต.ก็เป็นแค่องค์กรอิสระองค์กรหนึ่งนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังมอบความไว้วางใจอยู่นะครับขอบคุณมากครับ
สมัครนายกอบตเนี่ยค่ะ
โอ้มันแน่นอนมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเหมือนนายกอบต.ทั่วประเทศอะที่มีคำใช้คำว่าเคยคำเดียวเนี่ยไปย้อนหลังตัดเขาเนี่ยถ้าคุณศิระโดนเนี่ยย้อน 26 ปีนะแต่ผมเนี่ยปี 61เนี่ยเท่ากับย้อนไป 4 ปีนะแล้วก็ยังมีอบต.สมาชิกอบต.แล้วก็นายกทั่วประเทศเนี่ยโดนแบบนี้เหมือนกันคือเราคิดว่าอำนาจกกต.ไม่น่าจะใหญ่กว่าอำนาจศาลแต่มันต้องยุ่งยากในไทม์ไลน์การเลือกตั้งมันต้องมีแต่การเดินหาเสียงอย่างเดียวแต่เราต้องไปยุ่งวุ่นวายเรื่องเอกสารกกต.ก็ทำให้ผมเสียเปรียบแล้วผมก็ฟ้องกกต.นะครับทีนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันต่อไปครับผมก็คือบอกว่าจะบอกว่าองค์กรอิสระทุกองค์กรเนี่ยหรือหน่วยงานใดเนี่ยนะครับ การออกกฎหมายเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเราต้องเข้าถึง แล้วก็จะต้องชัดเจนต่อกันเพราะฉะนั้นเวลาพรบมาตรา2ของทุกพรบเนี่ยเราก็จะบอกว่าวันบังคับใช้กฎหมายอาทิเช่นกระท่อมเลยบอก24 สิงหานี่ปลดล็อกกระท่อมนะ ถึงเลย24 สิงหาไปแล้วถึงคุณเห็นคนเขาปลูกอยู่ต้นใหญ่เป็น10 ปีเนี่ยคุณก็ไม่สามารถไปย้อนจับเขาได้แล้วมันก็เป็นหลักกฎหมายสากลหลักกฎหมายมหาชนทั่วโลกอ่ะคือการย้อนของกฎหมายเนี่ยมันต้องย้อนไปเป็นคุณเพราะฉะนั้นณวันนี้ไม่มีใครติดคุกคดีกระท่อมแล้วนะครับเหมือนกันผมก็เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นว่าคดีแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ ผู้สมัครเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่ามันต้องไปอิงกับ สิทธิของประชาชนสมมุติว่าเย็นนี้ถ้านับคะแนนผมเนี่ยโอ้โห 2,000 3,000 ขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงอันนี้กกต.เหมือนไม่ใช่ตัดสิทธิ์ผมคนเดียวนะตัดสิทธิ์พี่น้องประชาชนด้วยครับผม
ก็เป็นบัตรเสียไป